สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคนเดียวนะ เพราะว่าเพื่อนเราไม่อยู่ เพื่อนเรามันไปแดกข้าว อ่ะขออภัยในคำหยาบด้วยนะ อ่ะบางครั้งก็มีบ้าง มันเลิกไม่ได้ง่ายๆ เอ้ยไม่ใช่บอทนี่ แต่งานเนี้ยน่าจะงานยากอยู่นะ โอเค คนสวนเหรอ ดูหน่อยซิว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน บางครั้งอาจจะมีตาถั่วไปบ้างก็ขอโทษด้วยนะ อ้าวนี่ไงแม่มดสาว กูข้ามหน้าต่างทำไมวะ โอ้เฮียไม่โดน โอ้ย แมงแมงมุมอย่าช้านานดิ <laughs> อย่านะเว้ยแม่มดสาวนะรู้นะ มาทำอะไร โอ้ทำไมช้าจังเลยเนี่ย วี โอ้ โอ้ติดคนอีกอ้างำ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 อืม ฮ่า มานี่ มานี่เลยไอ้แม่มด แม่มดป้า ฉันต้องเอาแกก่อนไม่งั้นแกสาบฉันได้ ตรงตรงนี้เก้าอี้ก็มีนะแต่อยากท้าทายอยากท้าทายอำนาจมืด อุ้ยนั่นไงกูไม่น่าท้าทายอำนาจมืดเลยชิบหายเอ้ย ไอ้หมดไปแล้ว หมดไปแล้วไม่ใช่อะไรหรอกเก็บเกรดเฉย ถุยนี่แน่ ถุยนี่ไงนี่ไง อะไรลักกี้กายลักกี้กายลักกี้กายนายจะทำอะไรฮะนายจะทำอะไร จะอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะไม่ฆ่าแกแน่ ยังไงกูจะเอาห้องวีให้ได้เก้าอี้ตรงนี้ไม่เอาจะลงห้องวี ไอ้ตัวนี้มันตัวอันตรายแล้วใครไม่ไม่ปั่นใครมาปั่นระเบิดวะ อุ้ย เออไม่น่าท้าทายเลยอะมา มาไล่อีกรอบก็ได้มา มา มาลักกี้กายลักกี้กายบล็อกเหรอบล็อกบล็อกบล็อกไงบล็อกเป็นหมาเหรอฮะเป็นหมาหรือไงเป็นหมาเหรอ อืม เป็นไร ก็ตรงนี้ก็ได้มา นั่งไปเลยมึงอะ นี่มามามาดิมาดิติดใยแน่นอน <laughs> มามาติดยังไงก็ติด นี่ โอ้ไม่นะหูฟังหลุด โอเค ห่อแม่งเลยตรงนี้อะกูห่อทะลุเก้าอี้ด้วยเออดี ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น มึงดิ้นทีเดียวคือมึงจะตายทั้งทีมนะ โอ้ยนี่ แปะ โคตรโคตรดี โอ้ย ที่เดิมเลยแหละตรงเนี้ยตรงไม้เนี่ยทนายทนายจะมาช่วยอ่ะอ่ะทนายทนายลงมาดิ ลงมาดิสักตัวหนึ่ง นี่นะมึงนี่นะมึงนี่นะมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ถอนถอนเหรอถอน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 บอกแล้วห้ามถอน มามาทนายมึงเล่นโง่ๆทนายเล่นโง่ๆทำไมทำเล่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะรู้ไหม แล้วมึงควรตายได้ละ ไป นี่ หุบปากโอ้โห ไม่พอ ยายไม่พอ รู้ไหมถ้ายายไม่พอเราต้องทำยังไง มานี่เลยมึงเนี่ย มานี่เลยนะกิ๊กเลย เนี่ย เนี่ยนั่งไปเลยอีเวน ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน จะไปไหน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  อยู่ไหนเนี่ย เสาไหนขยับบ้างเนี่ย เออเอ้ยกูติดกูติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ อ๋อถ้าเราเดินบนใยมันจะขึ้น speed กูสนุกกันนะมากูสนุกอะ <laughs> เอ้ยแล้วพวกมันอยู่ไหนกันเนี่ย ดูเสา นี้ ตรงนี้ไม่ ไม่ ไม่ มันอยู่ไหนวะหลุมเปิดแล้วแน่ อยู่ไหนเนี่ย หลบเก่ง นั่นไงกูเจอละ อะไรเอมม่าเอมม่า ฮึม มาเอมม่า เอมม่าสู้ให้มันรู้แดงรู้ดำรู้แดงไปเลย ติดอะ มา ถุย นี่นี่ถุยถุย จะตามทรมานมึง <laughs> ไม่ตีมึงหรอกจะตามทรมาน ถุยถุยอุ๊ยไม่โดนไม่ไม่โดนไม่ได้ไม่โดนไม่ได้รู้จักไหมเอ็มม่า โอ้ยแล้วก็อีมันซ่อมได้เนี่ยนี่ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม มานี่เลยมึงอะ ต้องอยู่ที่พิเศษนะ อืม อ่ะเอ็มม่าอีเวน โอ้โห เอ็มม่ากูไม่กูไม่อยากขึ้นกูกูอยากพามึงลงห้องวี <laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้เขาสู้คนนี้เขาสู้มา ถุยถุยถุย ไม่โดนได้ไงวะ นักตบแม่งเลย <laughs> หน้าสั่งไปดิ มาลงห้องวีหน่อยโอเคนี่ห้องวีห้องวี นี่แล้วก็ วาง นี่ติดใหญ่ ติดใหญ่ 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 คนเร็วเลย <laughs> เดินผ่านโคตรเร็ว แล้วก็โดนใส่ไปซะนี่แน่ เอ้เฮ้ เอ๊ติดใหญ่ติดใหญ่เฮ้เฮ้ ค้างท่าเดินเนอะ <laughs>